แก้วก็ขอให้เป็นดังแก้วมณีในใสส่อง อย่าสิใสแต่นอกในขุ่นขุ่นมัว พี่น้องเอ้ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคย ซึ่งความหมายผญาบทนี้ เป็นคนขอให้ดีทั้งนอกและใน อย่าได้เพียงผัดหน้าทาแป้งแต่งตัวให้สวยวิจิตรงดงาม แต่จิตใจข้างในทรามหาอะไรเปรียบไม่ได้ ก็คือสอนให้ดีทั้งนอกดีทั้งใน ก็คือว่าเกิดเป็นคนมาแล้วนะครับ ต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับ ดีทั้งภายนอก ดีทั้งภายใน เหมือนท่านบอกว่าหน้าในบอกความดี หน้าที่บอกความสามารถ หน้าในบอกความดี หน้าที่บอกความสามารถ หรือพูดให้เต็มๆก็คือหน้านอกบอกความสวยงาม แต่หน้าในนั้นบอกความดี แต่หน้าที่นั้นบอกความสามารถ เพราะฉะนั้นแต่ละหน้าที่ได้กล่าวมาก็เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นคุณสมบัติ คุณสมบัติที่จะนำให้คนข้างนอกมองเราว่าจะเป็นไปในลักษณะไหน แต่แน่แหละว่าตัวตนจริงๆหรือสิ่งที่เอาจริงๆก็คือว่าเรานั่นแหละควรทำตัวให้ดี ไม่ว่าจะเป็นหน้านอก หรือหน้าในหรือหน้าที่ ถ้าเราทำครบสามสามอย่างนี้แล้วนะก็แสดงว่าเรานะเป็นคนดี สามารถเชื่อถือได้ สามารถเอาไปเป็นแบบอย่างได้ แต่ถ้าในทางกลับกันสามหน้านี้ เราทำแต่มันส่อไปทางที่ไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นหน้านอก ก็ไม่ได้แต่งตัวไม่ได้อาบน้ำไม่ได้อะไรเลย ส่วนหน้าในก็จิตใจก็ใช้ไม่ได้ ส่วนหน้าที่ก็ไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลย ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือสรุปเลยว่า ทำหน้าที่หรือทำตัวเองนั้น ไม่ถูกต้อง ตามลักษณะ ของความเจริญนะครับก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ